สวัสดีค่ะ แม่เหมียวจากเพจฟอร์ดแต่งสวยเกษตรนวมินทร์โชว์รูมขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวจะพามาชมรถ EVEREST Sport บวกแพ็กเกจหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำค่ะที่หล่อมากๆนะคะ ใส่เป็นชุดแต่ง Victor รอบคันเลย แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้เนี่ยไม่ได้ยกไม่ได้โหลดเลยนะคะ เป็นความสูงเดิมๆมาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นรถสีเทาดำมามุงเลยนะคะ ในคลิปนี้หล่ออย่างแน่นอน ตอนนี้แม่เหมียวรีวิวช่วงเย็นๆนะคะ จะได้เห็นสีชัดด้วยนะคะ ว่ายามเย็นแล้วสีของเทาดำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ คันนี้เป็นรถรุ่น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่งหล่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะใส่เป็นกระจังหน้าเลนดอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษตรงที่ว่าสีของกระจังทำเป็น two-tone สอง step นะคะ ก็คือแดงตัดกับน้ำเงิน และม้าตรงกลางค่ะ เป็นม้ามัสแตงตัวใหญ่สีเงินพร้อมกับสายไฟด้วยนะคะ แบบนี้เลย อ่ะ นี่เหมือนจะเปิดไฟให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านบนด้วย สาม ดวงนะคะทำเป็นสีขาวค่ะ ไฟหรี่ด้านหน้าที่มากับตัวกระจัง และในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam รูปตัว C เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เช่นเดียวกันนะคะ ใส่ครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำเป็นสีดำเงา ชุดแต่งค่ะ มาดูด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Victor ทำเป็น two-tone ค่ะ เทาดำตัดดำแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันที่มาจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือว่ากล้องรอบทิศทางนะคะ ยังใช้งานได้ปกติ ได้ชุดแต่งที่หล่อแล้วฟังก์ชันก็ยังใช้งานได้ครบแน่นอนนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะ ซุ้มล้อเนี่ยเป็นแบบ สาม นิ้วสีดำเงาเข้ากันกับชุดแต่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับชุดแต่งเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ตัวนี้ใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ของ Oasis รุ่น Dubai Mission วันค่ะ กลึงหน้าสีชานะคะ ขอบสีดำหล่อมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้มีการรับประกันมาให้ค่ะ รับประกันสีนะคะ สาม ปี รับประกันโครงสร้าง ห้า ปีเลยนะคะ ยกเว้นกรณีที่ลูกค้าเอาไปใช้งานผิดประเภท หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ นอกนั้นนะคะเราสามารถทำเคลมได้นะคะอ่ะคันนี้รัดเป็นยางโตโย เอ ที ค่ะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สองศูนย์ นะคะ ทรงนี้ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะคะ เป็นความสูงเดิมๆมาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ เรียบหรูดูดีมาก ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ฟิล์มคิ้วกันศาสตร์นะคะ มาเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถัดไปด้านหลังเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นี่ติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะ ครอบไฟตัวนี้มันจะมาพร้อมกับตัวคาดไฟท้าย EVEREST นะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยไฟท้าย Signature เดี๋ยวเหมียวจะไปกดให้ดูหนึ่งทีนะคะ ว่ากรณีเหยียบเบรกแล้วคำว่า EVEREST จะมีไฟสีแดงขึ้นนั่นเองนะคะพี่ๆรอชมเลยนะคะ รอชมเลยนะ นี่เป็นไฟสีแดงขึ้นไหมคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเวลาเข้าเกียร์ถอยไฟก็คือจะเป็นสีขาวนะคะ เหยียบเบรกจะเป็นไฟสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะตัวนี้นะคะ เป็นชุดสเกิร์ต Victor เช่นเดียวกันค่ะทำ two-tone เหมือนด้านหน้าเลยเข้าคอนเซปต์กันนะคะ ปลายท่อค่ะเลือกเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ โครเมียมแบบเหลี่ยมจะมีแบบเหลี่ยมแบบเหลี่ยมแล้วก็แบบเลขแปด Infinity พี่ๆสามารถเลือกได้อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว EVEREST คันนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถครอบครัวไปใช้งานนะคะ ก็ดู EVEREST ไว้ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ขายดีที่สุดในรุ่นของ EVEREST เลยนะคะ แล้วก็ขอย้ำไว้อีกรอบนึงนะคะ แม่เหมียวค่ะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอ่อสนใจรถนะคะ สามารถโทรมาหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แล้วในบ้านเปิดได้บ่เนี่ย อันนี้ในบ้านเปิดได้บ่ หรือว่าต้องย้ำมาเปิดเอง อ๋อในบ้านเปิดได้